ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับจากผมหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคน ไปปั่นกลกัน อืมก็เนี่ย ทีมเต็ม สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าไม่ตอบอีก อืม อ่าต่อมาต่อต่อกันนะ แล้วเปิดไม้ได้ไหม จุจับ อันนั่งกินกาแฟสักหน่อย อ่ะอร่อยอร่อย อืมอร่อย เบบี้ชัดตึ๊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 ด โอ้ สวัสดีครับพี่ ไปไหนดี เข้าสู่เหรอ ไปไหนไป เอ้า เครียดละเครียดละ
อ้าวชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
อ่าวีครับอสุรกายวีครับ
อสุรกายชื่ออะไรเอ่ย
วีครับ
อ้าว เงียบกริบเปิดไมค์ได้หรือเปล่า
วีฮะ ไม่ใช่
ฮัลโหล
เอ้า เปิดไมค์อยู่นะพี่ไม่ได้ยินเหรอ
ด้วย ครับ
ได้ค่ะ
ผมเปิดไมค์อยู่
เปิดไมค์ได้หรือเปล่า
พี่ไม่ได้ยินเหรอเปิดไมค์อยู่
คนไหนเปิดไมค์อะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
พอครับ
เอ้า
อะไรนะ
ได้ได้ยินได้ยิน
ผมครับครับเปิดไมค์ครับ
เสื้อเสื้อม่วงได้ยินไหม
อ๋อ
ผมขาวมันมีสองคนนะเอ้ยอ๋อผมขาว
เสื้อเสื้อม่วง
กดมึงแยกแยะก่อน
ชื่ออะไรอะ
เดี๋ยวผมขาว
ชื่ออะไรผมขาวอะชื่ออะไร
ผมผมชื่อผมยาวนะครับ ชื่อผม ยาวไปกรุงเทพเลยครับ
เอาสั้นๆพอแบบชื่อเล่น
ฟังได้ ฟังได้
ชื่อหำครับเรียกเลย
จริงปะ
ชื่ออะไร
ครับเรียกเรียกหยอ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 ก
ชื่ออะไรชื่อ
ก็ชื่อจิ๋มนั่นอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อไผ่ครับชื่อไผ่
อ๋อ
ไม่ได้ยินค่ะสุดกายพูดเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ยินเลย
ครับครับ ไม่ได้ยินเลยเหรอ
อาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะแล้วแล้วคนถามอายุเท่าไหร่
ไม่บอกครับอายุเจ็ดสิบครับ อายุ
อันนี้ ห้าสิบห้าค่ะ
ร้อยแปดสิบเราอยู่เป็นโสดนานมากเลย
เดี๋ยวผมมาครับเดี๋ยวผมมาให้ฟังก่อน
โอเค
จำแม่คนหนึ่งก็ได้
มันแเขาเอ็ดกูมาแป๊ก เอาสุรกายพูดไงไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินจ้า
เองพูดกับฟ้าหน่อย
สงสัยไหมวะ
อ๋อ เราเข้าใหม่ไหม
เชิญใหม่ก็ได้
เออเข้าใหม่มาเดี๋ยวเราอะไรก็ได้
เดี๋ยวรอก็ได้เอาไหม
พูดพูดไม่ได้ยินเลยเหรอพี่
ไอ้ก็รีเกมก่อนไงเดี๋ยวเชิญแน่นอน
เนี่ยตอนตอนนี้ผมพูดได้ยินไหม
มาแล้วครับผมมาแล้ว
เล่นอะไรอ่ะ
ได้แล้วเหรอ เล่น
ซีซีไหม
เล่นหัวใจครับ
อู้ เอาเอา
เสียวจัดเลยอะ
เอาอายุเท่าไหร่ถามจริง
เขาผมอายุหนึ่งขวบครับผม ผมพูดจริงๆนะครับผมเพิ่งเกิดเลยเนี่ย
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วครับผมผมก่อนละกัน
อายุสองขวบ
ครับสาระ
หนึ่งขวบ แล้ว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 คนที่ชื่อสุดกายนี่
ดูจากทรงน่าจะประมาณสิบสามนะครับเนี่ย
ไม่ใช่จ้า
ใครชื่อสามบอก อุ้ย
ผมบอกจริงๆนะครับผมผมบอกจริงๆนะ
อันนี้นะ อันนี้นายยัง อันนี้นายยัง
อะไรครับตรงไหนเหรอครับ
นายยัง
ยังครับเด็กชายอยู่เลย
เด็กชายนี้ประมาณสิบสี่ห้าป่ะ
นะครับใช่ครับ
ไม่กลัวไม่ใช่ว่าสิบเจ็ดสิบแปด
มาครับสิบสี่สิบห้าโอเคครับ
กลัวสิบเจ็ด
สิบสี่สิบห้าหรือเปล่า
เกิดห้าศูนย์ครับ
กลัวสิบเจ็ดสิบแปด
เกิดห้าศูนย์เกิดห้าศูนย์ครับ
ไม่ใช่อะ
ครับผมพูดจริงนะ
จริงหรือเปล่า
ขอแบบ
กันนะครับระหว่างนี้
แล้วชื่อเฟซมาดูจะได้รู้
ฝนมึงอีกแล้วนะอีกแล้วนะฝนอีกแล้วนะ
เอ้าก็ไอ้เขาโกหกอายุถ้าเขาไม่โกหกไม่ขอหรอก
หนูลูกแบบจะทำอะไรไม่ได้นะลูกตลอดเลยหนู
ก็ครบแล้วเนี่ย
มาดิครับผมแอดไป
มันพูดไม่ได้
ชื่ออะไรชื่ออะไรพิมพ์มาเดี๋ยวลองไปหาดู
อายุสิบห้าครับผมพูดจริงนะเสียงผมดูเป็นคนใหญ่คนโตเลยเหรอครับ
แม่แม่เสียงดูน่ารักไง
ไม่เสียงดูอายุเยอะมากเลยอะ
อ๋อ
นะขอดูหน่อย
มาก แต่ก็น่ารักแหละ
เขาผมเกิด เกิดเกิดห้าศูนย์ครับสิบสี่สิบห้า
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝนมันก็แก่กว่าเขาดิเพื่อน
แก่อะ
เออมันแก่
เขาไม่เอาหน้ามา
อายุ แล้วแล้วอายุเท่าไหร่เหรอครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยวเราแก่แบบ เขาไม่เอาหน้ามาให้ดูอะเขาโกหกเราแน่เลยเจ็บว่ะ
แล้ว อายุเท่าไหร่แล้วครับ
โกหกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าสิบสี่สิบห้าจริงหรือเปล่า
จริงครับ
เออกลัวเขาโกหกไหม
สาบานครับ
สิบสี่อ้าวน้องปีหนึ่ง
สิบสิบสี่
แล้วอายุเท่าไหร่กันเหรอครับ
สิบห้า
อ๋อไม่เป็นไรครับผมชอบรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
โอ้
อือ
สิบห้าจริง สิบสี่สิบห้าจริงหรือเปล่าเนี่ยเอาเฟซดู
สิบสี่ครับปีตอนแรกสิบสามเกิดเดือนมกราเลยเพิ่งสิบสี่
เออเย่ มันเข้ากันแบบโอเย่
เลิกลากเลิกลากเลิกลาก
อ๋อ อยากโกหกหรือเปล่านะเลิกลากแล้วเนี่ย
เกิดสิบเอ็ดมกราครับ สิบเอ็ดมกราห้าศูนย์ครับ
สุดละกายชื่อแรงไม่เห็นนะบอกคือ
บีครับบี
ตุย
เห็นไหมที่นั่นนะ
อ่ะขอโทษไม่รู้
ผมขอโทษครับ
ไหนขอดูชื่อสิบสี่จริงหรือเปล่ากูว่าเขาโกหกเราแน่
ขออยากขอขอ
เข้ามาดิครับผมแอดไป
สิบสี่สิบห้าจริงไหมเนี่ยต้องต้องให้ชื่อเฟซแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาครับ
อ้าวดีเลย
อ้าวผม ผมอยู่นี่กันครับ
ต้องมา ต้องมาใหม่แล้วแหละอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคิดถึง
เออ
รู้นะเนี่ย งาดี
คิดถึงตลอด
เออ
เพื่อนผม
ใช่ไหม
นะอเมริกาต่อต่อเลยอย่างเงี้ย
อืมคุณ
รุ่นรองมากเลยครับ ดูเรื่องอะไรหรอ
เอาหน้ามาดูจะได้รู้ว่าสิบสี่สิบห้าจริง
ดูเรื่องอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เพราะ
คนลุก
แล้วมันเกิดอะไรนะไอ้สัตว์ ผมขอโทษครับ อารมณ์ชั่ววูบ
คนลุกเลยวะ
คนรู้อะไรหรอครับเอา ขอโทษครับเดี๋ยวผมมา
โอเค
โอ้ขึ้น heroic ครับเนี่ยขึ้น heroic เลยเหรอ
รออยู่นะรออยู่นะเนี่ย
จริงนะครับเนี่ยขึ้น heroic ปัญญาอย่างผมไม่มีเรื่องหรอกครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปย์
ผมไม่มีค่าเทอมเรียนด้วยครับ
อะไรนะ
ไม่มีค่าเทอมเรียนนะครับไม่มีค่าเทอมค่าเงินด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ทุกวันนี้พี่ยังขอตังค์พ่อแม่อยู่เลยอะน้อง
ปกปกติพี่ไม่ขอปกติพี่เลี้ยงอย่างเดียว
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
โอเค
เฮ้ยเทมากูไม่รับหรอก
ฝนน้องแค่ขอเข้าอ่ะ
รับให้ รับให้โง่ดิไอ้เหี้ยมึงอย่ารับ
ขอ
มึง
รับทำไมก่อน
เออ เย็ดเธอใครวะ ใครครับนี่
เห็นชื่อก็อุบาทละ
ใครวะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ ใจเย็นนะชื่อก็อืม
ไม่มึงใครเนี่ยกูไม่รู้จักเขาวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ใส่ใส่เติม
อะไรคือเยเธอ
ใส่เติมใส่เติม
ใครเนี่ย
ทำไมไม่ได้ยินดี ทำไมมัน
สวัสดีครับ
แต่ก็น่า
เมื่อกี้ยังพูดได้
ชื่ออะไรอ่ะอายุเท่าไหร่
สงสัยจะทำโคตรเง่า
อายุเท่าไหร่อ่ะ
เราต้องไปเปลี่ยน
สิบสามสิบสี่เอ้า
เท่ากัน เอ้า นี่มันจะปัก ไม่มีอะไรนะ ก็รู้ว่า อาจจะบริ ไม่มีใครให้ปั่นเลยเว้ย เอ๊ะใคร
ผมได้แล้วผมโคตรโง่เลย
ครับ คนนี้ก็ใช่เหรอที่เล่น
หน้ากากนี้ผม หน้ากากนี้ผมเติมแค่ยี่สิบเก้าผมก็ได้เลยผมโคตรตกใจเลยหน้ากาก
ใช่หมดใช่ไหม
ผมแค่ยี่สิบเก้าได้เลย
โอเค กดเริ่มเกม ทำไมเราเชิญเล่นเมื่อกี้แล้วทำไมไม่เล่นล่ะ
เออ
กินลูกอมดีกว่า อุ้ยร่วง อืม เปรี้ยว คลิปนี้ไม่มีคนดูแล้วเหงาเลยเนี่ย ท้อแท้เลย เป็นตอนตอน
โอ้โหมือลื่นนิดนึง
น้องพี่ชื่อแบบ พีพี
เดี๋ยวตอนจะจบก็น่าจะเลิก
จำพี่ได้ไหมพี่คนที่เล่น
จำได้
คนที่เล่นกับน้องเมื่อคืนเนี่ย
ผมจำได้
โอเค
ที่พูดเสียงผมก็จำได้เลย
วันนี้พี่จะพา
แค่พูดเสียงผมก็จำได้เลย ต้องมาดูดาวเลยไหมพี่
ลงดูดาวเลย
ไม่โอนเรื่องนี้
เราโหด
ของเยอะ
โหดแต่ซื่อคนไม่
ของเยอะคนน้อย
โหดแต่ซื่อนะครับคนไม่โหด ไม่อย่างนั้นเราจะตาจะกล้าตั้งชื่อตัวเองว่าเด็กผีเหรอโอ้โห สามตัวนะ
เฮ้ย เฮ้ยสามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งอย่าไปกลัวมัน เอาโทรศัพท์ลื่นอีก เช็ดมือก่อน
อ่านไปได้เลย
เราขอหาปืนชาร์จก่อน
ได้เป่าสองแล้ว
เราไม่สนกระเป๋าหรอกตอนนี้
เฮ้ย
ระวังนะ
โอ้เห็นไหมมันลื่นอ่ะมันลื่น
เอาไปชาร์จใครไปชาร์จ เอามา
มันจะหมดแล้ว
โอ้เรายิงมันจะแตกแล้ว
เอาจากไหนมาชาร์จโอเพน
ฮะทรพี
แกเอาจากไหนมาชาร์จ เห็นอะไร
เราไม่มีปืนชาร์จเลย โอ้ย
เนี่ยปืนชาร์จ
จบที่เรา
ไม่ถนัดเลยไหม
ปั๊มยาก่อนเพื่อน โอ้โหโหดเกินคนนี้ กดไลค์ให้เขาน้อง โอเค
เฮ้ยมือลื่นอีก
เมื่อกี้เรายิงมันล้มปืน
ลื่นต้องตาย
ปืนชาร์จเลยอะ
เมื่อกี้มือลื่นก็ต้องตาย
เราไม่มีปืนชาร์จเลย จะเอาอะไรชาร์จเขาก็ไม่ได้ มีแค่ เอ็น เค เอส สงสัยเราต้องดูเพื่อนเล่นแล้วล่ะ ดูเพื่อนเล่นก่อนนะให้เพื่อนตายแล้วก่อนเราค่อยออก
สักดาแล้วยังคนแดงแดงเลย ขาวอ่ะ ไป
พวกเราออกเลยไหม
ไปนะ ไปพี่
เลยไหม ออกเลยไป
ไปออกเลย ออกเลยเด้อ
ออกแล้ว ออกแล้ว
เปิดไฟแล้ว ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ เป็นเพียงแค่เท่านี้ เป็นเพียงให้เธอแค่เท่านี้เดี๋ยวจะไปดู stream เลย แค่นี้แหละ แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้น